สวัสดีครับ อยู่ช่วงทำมาหาแดกนะครับ วันนี้เราอยู่กับ GTR R สามสิบห้า Black Edition จะเป็นยังไงไปดูกัน คันนี้นะครับเป็น Nissan GTR R สามสิบห้า Black Edition นะครับ Black Edition เนี่ยไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นสีดำนะ มันคือออปชันภายในนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าออปชันของ Black Edition มีอะไรบ้าง และความพิเศษของเจ้าคันนี้คืออะไรนะครับ คันนี้นะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้า Minor Change แล้วเรียบร้อยแล้วก็มีเป็นลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับ แล้วก็กันชนสไตล์ อาร์ สามสิบห้า เขาเรียกว่าปากใหญ่ๆหน่อยนะครับนี่แล้วมาดูไฟตัดหมอกนะครับ เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Daytime ส่วนล้อนะครับ คันนี้ได้เป็นล้อ Advan นะครับ จี ที ขอบ ยี่สิบ นะครับ มากับยาง สองเจ็ดห้า สามห้า ยี่สิบ นะครับ บอกเลยว่าเต็มๆเลย แล้วก็ที่สำคัญคือคันนี้เบรกนะครับ เป็นเบรก Brembo สวยมาก รู้สึกว่าจานคันนี้เนี่ยเป็นจานคาร์บอนนะ ก่อนเราจะก้าวเข้าข้างในเราเห็นเพลท GTR Nismo ส่วนภายในคันนี้ที่บอกว่าเป็น Black Edition คือภายในนะครับเป็นสีดำมีหนังสลับ Alcantara นะครับและที่สำคัญคือตัดสีแดงจะเป็นแดงแบบแดงเลือดหมูครับตัวเบาะ Recaro นะครับก็จะเป็นสีดำตัดแดงนะครับส่วนพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยหนังนะครับแล้วก็ส่วนมือจับจะเป็น Alcantara นะฮะมาพามาดูด้านหลังกันต่อดีกว่านะครับคันนี้บอกเลยว่าได้ wing หลังเป็น dry carbon นะครับสวยมากๆริ้วรอยก็ไม่ค่อยจะมีเสริมด้วยไฟโดนัทตามสไตล์จุดขายของ Godzilla แดนมังกรนะครับและปลายท่อคันนี้นะครับเป็นปลายท่อไทเทเนียมเรียบร้อยนะครับออกคู่ฝั่งละสองนะครับทั้งหมดสี่ท่อนะสวยแล้วก็มีไฟทับทิมติดมาเลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้ทรงดีนะค่อนข้างสวยไม่ไม่เยอะเกินไปนะครับกำลังสวยๆมาครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนต่อไปของเรานะครับก็คือส่วน เครื่องยนต์นั่นเองคันนี้นะครับมาเป็นเครื่องยนต์ วี หก สามจุดแปด นะครับ twin turbo บอกเลยว่า สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า ที่สำคัญคือคันนี้นะครับมี Blow Off Valve นะครับของ เอช เค เอส ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็นี่มีของกระจุกกระจิกของ เอช เค เอส เจ้าของเก่าน่าชอบนะแล้วก็มีเพลท Top Secret ด้วยนี่โคตรเฟี้ยวนะครับและคันนี้นะครับบอกเลยว่าเลขไมล์วิ่งเพียง สี่หมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับกับรถยนต์ Nissan GTR อาร์ สามสิบห้า ปี สองพันแปด นะครับไมล์ สี่หมื่นสี่พัน นะฮะสำคัญที่สุดคือราคาคันนี้นะครับหกล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะสนใจติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 นะครับหรือ ไลน์ แอส ไอ สามร้อย underscore garagelife นะครับวันนี้ทำมาหาแดกฝากไว้ด้วยนะครับกับ GTR อาร์ สามสิบห้า Black Edition ปี สองพันแปด เจอกันครับ